หัวข้อที่ 24 ระบบเชิงพีชคณิตนะครับ เริ่มต้นศึกษาในหัวข้อนี้นะครับ ประการแรกเราจะลองพิจารณาตัวอย่าง 2 ตัวอย่างต่อไปนี้ก่อนนะครับ สมมุติว่าเราต้องการพิจารณาการทำงานของตู้หยอดเหรียญซื้อของเองนะครับ หรือภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า vending machine นะครับ ที่สามารถใช้กับเหรียญ1บาท 5 บาท และ 10 บาทเท่านั้นนะครับ โดยที่จะให้กระดาษชำระ 1 กล่องเมื่อหยอดเหรียญ1บาท 2 เหรียญ ได้ผ้าเย็น 1 ผืน เมื่อหยอดเหรียญ1บาทกับ 5 บาท ได้นม 1 กล่อง เมื่อหยอดเหรียญ5บาท 2 เหรียญนะครับ ได้น้ำอัดลม 1 กระป๋องนะครับ เมื่อหยอดเหรียญ1บาทกับ 10 บาทนะครับ ได้น้ำผลไม้ 1 กล่อง เมื่อหยอดเหรียญ5บาทกับ 10 บาทนะครับ และได้บุหรี่ 1 ซองนะครับ เมื่อหยอดเหรียญ10 บาท 2 เหรียญนะครับ อันนี้ก็คือการทำงานของเครื่อง vending machine นะครับ โดยถ้าเราสมมุติว่าให้เซต A นะครับ แทนเหรียญ1บาท 5 บาท แล้วก็ 10 บาทนะครับ แล้วก็ให้เซต B แทนกระดาษชำระ ผ้าเย็น นมกล่อง น้ำอัดลม น้ำผลไม้ และบุหรี่นะครับ ดังนั้นนะครับ การทำงานของตู้หยอดเหรียญซื้อของนี้นะครับ เราสามารถอธิบายเป็นฟังก์ชัน A cross A ไป B ได้ตามนิยามดังนี้นะครับ ก็ไล่แบบเมื่อกี้เลย 1 บาทกับ 1 บาท ได้กระดาษชำระ 1 บาทกับ 5 บาท ได้ผ้าเย็น 5 บาทกับ 5 บาท ได้นมกล่อง 1 บาทกับ 10 บาท ได้น้ำอัดลมกระป๋อง 5 บาทกับ 10 บาท ได้น้ำผลไม้ แล้วก็ 10 บาทกับ 10 บาท ได้บุหรี่นะครับ เราสามารถเขียนตัวอย่างเมื่อกี้นะครับ เป็นฟังก์ชันจาก A cross A ไป B ได้นะครับหรือเราเขียนเป็นตารางแบบนี้ก็ได้นะครับ โดยการหยอดเหรียญที่ 1 แล้วก็หยอดเหรียญที่ 2 นะครับ เหรียญที่ 1 หยอดเหรียญ1บาท เหรียญที่ 2 หยอดเหรียญ1บาท เราก็ได้กระดาษชำระแบบนี้นะครับ หรือเหรียญที่ 1 เราหยอดเหรียญ10 เหรียญที่ 2 เราหยอดเหรียญ5แบบนี้ เราก็จะได้นมกล่องให้น้ำผลไม้นะครับ แบบนี้นะครับ อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ เราลองมาดูเกี่ยวกับ การตรวจสอบสีผมนะครับ ของเด็กจากสีผมของบิดามารดาของเขานะครับ จะเห็นว่า ฝั่งแนวคอลัมน์ตรงนี้คือของมารดานะครับ ส่วน ฝั่งแนวแถวตรงนี้ก็คือ ของบิดานะครับ การตรวจสอบนะครับ อย่างเช่นอะไร มารดาจาง บิดาจางนะครับ ผมของเด็กก็จางแบบนี้นะครับ มารดาจาง บิดาเข้มนะครับ ผมของเด็กก็เข้มนะครับ มารดาเข้ม บิดาจางนะครับ ผมก็เข้มนะครับ มารดาเข้ม บิดาเข้ม ผมก็เข้มนะครับ ตรงนี้เราจะสังเกตเห็นได้ว่านะครับ ถ้าเกิดเราเรียนทางชีววิทยามาเนี่ยนะครับ สีผมเข้มก็น่าจะเป็นยีนเด่น นะครับ ทำนองเดียวกันนะครับ เราจะเห็นว่าความสัมพันธ์ระหว่างสีผมของเด็กนะครับ ของสีผมของบิดามารดาก็อธิบายได้ จากฟังก์ชัน a cross a ไป b เหมือนเดิมนะครับ โดยที่ a เนี่ย นะครับ แทน ผมจางกับผมเข้มนะครับ จากการที่เราศึกษาตัวอย่างเมื่อกี้ไป2ตัวอย่างนะครับทำให้เราได้บทนิยามนะครับ แบบนี้นะครับ บทนิยามนะครับ ให้ A และ B เป็น2เซตนะครับ เราเรียกฟังก์ชัน f จาก A cross A ไปยัง B นะครับ ว่าตัวดำเนินการทวิภาค ภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า binary operation บนเซต A นะครับ และถ้า B เท่ากับ A นะครับ เราจะเรียกการดำเนินการดังกล่าวว่าตัวดำเนินการ ทวิภาคปิดนะครับ ภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า closed binary operator นะครับ อีกบทนิยามหนึ่งนะครับ บทนิยามบอกว่าตัวดำเนินการไตรภาค ternary operator บนเซต A หมายถึงฟังก์ชัน a cross a cross a แล้วไปยัง b นะครับ สำหรับบางเซต B นะครับ และตัวดำเนินการ m ภาคนะครับ เรียกว่า m-ary operator บนเซต A นะครับ หมายความว่าคือฟังก์ชันจาก A คูณกันทั้งหมด m ตัวนะครับ ไปยัง B แบบนี้นะครับ บทนิยามต่อไปจะเป็นเรื่องที่เราจะศึกษากันในหัวข้อนี้นะครับ บทนิยามนะครับ เราเรียกเซต กับตัวดำเนินการบนเซตนั้นว่าระบบเชิงพีชคณิตนะครับ ภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า algebraic system นะครับ เราจะใช้สัญลักษณ์อย่างเช่น A บวกจุดแล้วก็เครื่องหมายวงกลมเล็กนะครับสำหรับระบบเชิงพีชคณิตระบบ1นะครับ เมื่อ A เป็นเซตนะครับ และบวก จุดนะครับ แล้วก็วงกลมเล็กนะครับ เป็นตัวดำเนินการบนเซต A นะครับ จาก2ตัวอย่างที่ผ่านมาที่เราก่อนจะพูดเรื่องนิยามนะครับ เราจะเห็นว่าเป็นตัวอย่างที่มีระบบเชิงพีชคณิตที่มีตัวดำเนินการเพียงชุดเดียวนะครับ ก็คือหยอดเหรียญทั้ง2เหรียญ แล้วก็ได้ของออกมา1กล่อง กับผมของพ่อผมของแม่ นะครับ แล้วก็ได้ผมของลูกออกมานะครับ แบบนี้เรียกว่ามีตัวดำเนินการเดียว นะครับ ต่อไปนะครับ เราลองพิจารณานะครับ ร้านขายอาหารว่างแห่งหนึ่งนะครับ ที่มีตู้หยอดเหรียญ2ตู้นะครับ เพื่อซื้อเครื่องดื่มนะครับ เราอธิบายอาหารที่ลูกค้าจะสามารถซื้อได้โดยระบบเชิงพีชคณิตนะครับ A บวกแล้วก็จุดนะครับ เมื่อกำหนดให้ A นะครับ แทนด้วย เหรียญ5บาทแล้วก็เหรียญ10บาทนะครับ และดำเนินการทวิภาคทั้งสองนะครับ อธิบายได้ดังนี้นะครับ บวก นะครับ ก็คือถ้าเราใส่เหรียญ5กับเหรียญ5ภายใต้ตัวดำเนินการบวกนะครับ เราจะได้นมกล่อง ถ้าเราใส่เหรียญ5กับ เหรียญ10เราจะได้น้ำอัดลมแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นตัวดำเนินการทวิภาคแบบคูณล่ะ ถ้าเราใส่เหรียญ5กับเหรียญ5แบบจุดนะ แบบจุด เดี๋ยวจะเรียกแบบคูณก็ได้ไม่ผิด เราใส่เหรียญ5กับเหรียญ5ก็ได้น้ำมะพร้าวตรงนี้เห็นไหมเอ่ย หรือถ้าเกิดเราใส่เหรียญ10กับเหรียญ10ตรงนี้เราก็จะได้ชามะนาว นะครับ อันนี้เรามีตัวดำเนินการทวิภาค2ตัว นะครับ ตัวอย่างที่เราเห็นชัดเจนนะครับ ในคณิตศาสตร์ก็คือ z ของเราที่เป็น จำนวนเต็มนะครับ เป็นระบบเชิงพีชคณิตที่มีตัวดำเนินการ2ตัวนะครับ ก็คือบวกกับคูณนะครับ ตรงนี้เราเห็นได้ชัดเจนนะครับ แต่ถ้าเกิดเราจะยากขึ้นมาหน่อยนะครับ ให้วงกลมเล็กนะครับ แทนตัวดำเนินการทวิภาคบน z นะครับ นิยามโดยสำหรับทุกสมาชิก AB ใน z นะครับ A กับ B นะครับ จะได้0ถ้าผลบวกเนี่ย เป็น even นะครับ และได้1ถ้าผลบวกเป็น odd เนาะ ตรงนี้ต้องเป็น odd ก็คือ A circle B นะครับ จะได้0ถ้า A บวก B เป็น even นะครับ A circle B ได้1ถ้า A บวก B เป็น odd นะครับอ่ะ ก่อนจะพูดงี้เรายกตัวอย่างให้ทุกคนเห็นภาพชัดเจนนะครับ อย่างเช่นว่า1กับ2อย่างนี้นะครับ ได้เท่าไหร่เอ่ย1กับ2จะได้1ถูกไหมครับเหตุผลเพราะว่าอะไร เพราะว่า1บวก2เท่ากับ3เนี่ยนะครับเป็น odd หรือตำราบางเล่มนะ ตำราบางเล่มตรงนี้เขาจะเขียน1 circle 2แบบนี้ นะครับ โอเคแล้วเรามาดูอีกตัวดำเนินการหนึ่งนะครับก็คือ ให้ star นะครับแทนตัวดำเนินการไตรภาคบน Z นะครับนิยามโดยสำหรับทุก A B C ที่อยู่ใน Z นะครับ star ของ A B C นะครับจะเท่ากับ ค่า maximum ของ A B C นะครับอ่ะยกตัวอย่างยังไง อย่างเช่นว่า star ของ1 3 -2 อย่างเงี้ย มีค่าเท่ากับ ค่าสูงสุดของ1 3 -2 นะครับเราจะเห็นว่าค่ามากที่สุดของเซตนี้ก็คือ3แบบนี้ นะครับจากตัวอย่างนี้นะครับเราจะได้ว่า Z Circle แล้วก็ Star นะครับเป็นระบบเชิงพีชคณิตที่มีตัวดำเนินการ2ตัวนะครับก็คือ Circle กับ Star บทนิยามต่อไปนะครับ เราให้ star เป็นตัวดำเนินการทวิภาคบนเซต A นะครับ เราจะกล่าวว่าการดำเนินการ star นะครับมีสมบัติการเปลี่ยนหมู่นะครับ ถ้า A star วงเล็บ B star C เท่ากับ A star วงเล็บแล้วก็ star C แบบนี้ นะครับ สำหรับทุก A B C ที่อยู่บนเซต A นะครับอย่างไรก็ตามนะครับ A star B star C เนี่ยเราสามารถเขียน ได้ในรูปแบบแบบนี้นะครับก็คือ A star วงเล็บ B star C นะครับจะมีค่าเท่ากับ A star B แล้วก็ star C แบบ ตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างนี้จะแสดงให้เห็นว่า Circle ที่มีการดำเนินการทวิภาคบนเซตของ natural number หรือจำนวนนับเนี่ยนะครับ ไม่มีสมบัติการเปลี่ยนหมู่เราก็ลองโชว์ดู2แบบเห็นไหม แบบแรกก็คือ โชว์2 circle วงเล็บ3 circle 4เราจะเห็นว่า3 circle 4มีค่าเท่ากับอะไร A กำลัง2บวก B ก็กลายเป็น3กำลัง2บวก4ได้13นะครับ ต่อไปก็โชว์2 circle 13 ก็กลายเป็น2กำลัง2บวก13ตาม definition ตรงนี้ได้17ตอนนี้เรามาลองทำอีกอันหนึ่งบ้างนะครับ ก็คือทำ2 circle 3 ก่อน ก็ได้2กำลัง2บวก3ได้7นะครับ แล้วต่อไปเราก็ทำ7 circle 4ก็ได้7กำลัง2บวก4ได้53นะครับ เราจะเห็นว่าไอ้ค่าทั้งสองค่าตรงนี้มันไม่เท่ากันนะครับ จะเห็นว่าตัวดำเนินการตรงนี้ไม่มีสมบัติการเปลี่ยนหมู่นะครับ ตัวอย่างต่อไปนะครับ ให้ A เป็นเซตของนักศึกษาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพนะครับ และ star เป็นตัวดำเนินการทวิภาคนะครับ นิยามโดยอะไร A star B คือนักศึกษาที่มีส่วนสูงมากกว่าระหว่าง A และ B นะครับ เพราะฉะนั้นเกิดเราเขียนง่ายๆนะครับเราก็อาจจะเขียนว่าเป็น maximum ของ A กับ B นะครับ โดยตรงนี้เช็คที่ส่วนสูงถูกไหมเอ่ย เราจะเห็นว่าถ้าเราสมมุติว่านักศึกษาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพเนี่ยทุกคนมีส่วนสูงไม่เท่ากันนะครับ เราจะเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับว่า star ของเราเนี่ยเป็นตัวดำเนินการที่มีสมบัติการเปลี่ยนหมู่ หรือสมบัติการจัดหมู่นะครับ เพราะว่าอย่างไรก็ตามนะครับ ก็จะได้ค่าที่เป็นนักศึกษาที่มีส่วนสูงมากที่สุดอยู่แล้ว เพราะว่าเราเช็คค่า maximum ของส่วนสูง บทนิยามต่อไปนะครับ ก็คือบทนิยามของสิ่งที่เรียกว่ากึ่งกรุ๊ป ภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า semi group นะครับ กึ่งกรุ๊ปบอกว่าอย่างไร กึ่งกรุ๊ปบอกว่าให้ A กับ star เป็นระบบเชิงพีชคณิตนะครับ เมื่อ star นะครับเป็นตัวดำเนินการทวิภาคบนเซต เราจะกล่าวว่า A กับ star เนี่ยเป็นกึ่งกรุ๊ป ถ้า star สอดคล้องกับเงื่อนไขต่อไปนี้ ข้อแรกคือมีสมบัติปิดนะครับ ก็คือ star เป็นตัวดำเนินการปิด ข้อ 2 ก็คือ star เป็นตัวดำเนินการที่มีสมบัติการเปลี่ยนหมู่นะครับ ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดเจนเลยนะครับ คืออะไร ก็คือให้ A เนี่ยแทนเซตของจำนวนเต็มคู่บวกนะครับ เราจะเห็นว่าถ้าเราจับมันบวกกันนะครับ ผลลัพธ์อย่างไรก็ตามนะครับ มีค่าเป็นจำนวนคู่บวกเหมือนเดิม และไม่ว่าเราจะสลับตำแหน่งการบวกอย่างไรนะครับ การบวกบนจำนวนเต็มบวกนะครับ มันมีสมบัติปิดอยู่แล้วนะครับ แล้วก็สามารถเปลี่ยนหมู่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่าจำนวนเต็มคู่บวกนะครับ เป็นกึ่งกรุ๊ปนะครับ ต่อไปนะครับ บทนิยามต่อไป เราจะกล่าวว่า A กับ star นะครับ เป็นระบบให้ A กับ star นะครับ เป็นระบบเชิงพีชคณิต หมายความว่า มีเซตแล้วก็มีการดำเนินการนะครับ เมื่อ star เป็นการดำเนินการทวิภาคบนเซต A นะครับ เราจะเรียกว่า E ที่อยู่ใน A เนี่ยเป็น left identity นะครับ ถ้าสำหรับทุกๆสมาชิก x ใน A นะครับ E star x เท่ากับ x นะครับ และในทำนองเดียวกันเราจะกล่าวว่า E ใน A เนี่ยเป็นเอกลักษณ์ทางขวานะครับ ถ้าสำหรับทุกๆ x ที่อยู่ใน A นะครับ x star e เท่ากับ e นะครับ เราลองมาดูกันนะครับ จากตารางนี้นะครับเขาบอกว่า B และ D เนี่ยเป็นเอกลักษณ์ทางซ้ายเราลองมาดูกัน ถ้า B และ D เป็นเอกลักษณ์ทางซ้ายเราลองดูก่อน จากนิยามเมื่อกี้บอกว่ายังไงนะ เป็นเอกลักษณ์ทางซ้ายหมายความว่าถ้า B เป็นเอกลักษณ์ทางซ้ายหมายความว่าอะไร B star x จะต้องมีค่าเท่ากับ x สำหรับทุกๆ ค่า x ที่อยู่ในเซต A นะครับ ในข้อนี้เซต A ก็คือ A B C D เราเห็นได้ไม่ยากเนาะเราลองมาดู แสดงว่า B ก็ต้อง star A B ก็ต้อง star B ถูกไหม B ผมเขียนใหม่นะ เราจะได้ไม่งงนิดหนึ่ง B ก็ต้อง star A B ก็ต้อง star B B แล้วก็ต้อง star C แล้วก็ B ก็ต้อง star D B star A ได้เท่าไหร่ B star A ได้ A ต่อไป B star กับ B ก็ได้ B B star กับ C ก็ได้ C เห็นไหมเอ่ย และ B star กับ D ก็ได้ D เห็นไหมเอ่ย เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่า B เนี่ยเป็นเอกลักษณ์ทางซ้ายตามที่เราสังเกตมานะครับ เป็น left identity นะในทำนองเดียวกันเราก็โชว์ได้ไม่ยากนะครับว่า D star A ได้ A เห็นไหม D star B ก็ได้ B D star C ก็ได้ C D star D ก็ได้ D เพราะฉะนั้นก็เห็นได้อย่างชัดเจนว่า D ก็เป็นเอกลักษณ์ทางซ้ายเหมือนกันนะครับ ใครงงก็ลองไปเขียนดูนะ โอเค ต่อไปจากตารางนี้เขาจะสังเกตเห็นว่า A เป็นเอกลักษณ์ทางขวา A เป็นเอกลักษณ์ทางขวาหมายความว่ายังไง สำหรับทุกสมาชิก x ที่อยู่ในเซต A เซต A เรามีอะไรบ้างข้อนี้ มีสมาชิก 4 ตัวเนาะ เราจะได้ว่าอะไร x star A ก็ต้องได้ x ถูกไหมนะแสดงว่าเราก็ต้องเช็คจากอะไรบ้าง A star A A star โทษที B star A C star A แล้วก็ D star A นะโอเค เริ่มต้นดูซิ A star A ได้ A B star A ได้ B C star A ได้ C และก็ D star A ได้ D เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นได้ว่า D เนี่ยก็เป็น right identity ถูกไหมครับ จากบทนิยามนะครับ เราไปฝึกเขียนดูนะครับ ตรงนี้ไม่ได้ยากมากนะครับ โอเค บทนิยามต่อไป เขาบอกว่าถ้า e เนี่ยจะเรียกว่าเอกลักษณ์ ถ้าเป็นทั้ง left identity แล้วก็ right identity นะครับ นั่นหมายความว่ายังไงเอ่ย หมายความว่า e star x ต้องเท่ากับ x แล้วก็ต้องเท่ากับ x star e แบบนี้นะครับสำหรับทุกค่า x ที่อยู่ใน A จากตัวอย่างเราก็จะเห็นได้อย่างชัดเจนว่าการบวกนะครับ เราจะมีศูนย์เป็นเอกลักษณ์นะครับ บนเซตของจำนวนเต็มนะครับ ซึ่งตรงนี้ทุกคนรู้อยู่แล้วนะครับ บทนิยามต่อไปเมื่อกี้เราศึกษา สิ่งที่เรียกว่ากึ่งกรุ๊ปถูกไหมกึ่งกรุ๊ปโอเค บทนิยามต่อไปนะครับ เราจะศึกษาโมนอยด์นะครับเขาบอกว่าให้ A และ star เนี่ยเป็นระบบเชิงพีชคณิต และ star เป็นตัวดำเนินการทวิภาคบนเซต A นะครับ เราจะเรียก A กับ star ว่าโมนอยด์นะครับ ก็คือ มีตัวดำเนินการปิด เป็นตัวดำเนินการปิด เป็นตัวดำเนินการที่มีลักษณะการเปลี่ยนโหมด ซึ่งถ้าเรามีแค่2ข้อตรงนี้เราจะเรียกมันว่า semigroup ถูกไหมเอ่ย แต่เราเพิ่มมาอีกข้อหนึ่งก็คือถ้ามันมีเอกลักษณ์ นะครับเราจะเรียกมันว่าโมนอยด์ นะครับ ตัวอย่างนะครับ ถ้าเราให้ A เนี่ยเป็นเซตของนักศึกษาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพนะครับและ star เป็นตัวดำเนินการ ที่เราศึกษาผ่านมาเมื่อกี้ก็คือ สำหรับทุก AB ที่อยู่ในเซต A นะครับ A star กับ B ก็คือนักศึกษาที่มีส่วนสูงมากกว่ากันระหว่าง A กับ B นะครับถ้าเราสมมุติว่านักศึกษาทุกคนเนี่ยมีส่วนสูงไม่เท่ากันนะครับเราจะสามารถสังเกตเห็นได้อย่างชัดเจนว่า star เนี่ยมีสมบัติการเปลี่ยนหมู่ นะครับ และก็เราจะได้ว่า A star เป็นมอนอยด์ด้วยโดยเอกลักษณ์คือใครโดยเอกลักษณ์ก็คือ นักศึกษานะครับที่เตี้ยที่สุด ไม่ว่าจะเอาใครก็ตามนะครับมาเทียบกับนักศึกษาที่เตี้ยที่สุดนะครับค่าก็จะได้นักศึกษาคนนั้นเสมอ นะครับ บทนิยามต่อไปนะครับก็คือ ให้ A กับ star เป็นระบบเชิงพีชคณิตเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ star เป็นดำเนินการทวิภาคบนเซต A นะครับเราจะ และเพิ่มใหม่นิดนึงก็คือเรามี E เป็นเอกลักษณ์นะครับ ให้ A และ B เนี่ยอยู่ในเซต A เราจะเรียก B ว่าเป็นตัวผกผันทางซ้ายหรือเรียกว่า left inverse นะครับถ้า B star A เท่ากับ E นะครับและในทำนองเดียวกันเราจะเรียก B ว่าเป็นตัวผกผันทางขวานะครับของ A ถ้า A star B เท่ากับ E นะครับ สำหรับตำราบางเล่มนะครับเขาก็จะ denote นะครับ B เนี่ย เขียนแทนด้วย A ยกกำลัง -1 แบบนี้ นะครับ
ตัวอย่างนะครับพิจารณาระบบเชิงพีชคณิต A นะครับ เป็นตารางเอกลักษณ์ดังนี้นะครับ เราจะได้ว่า B เนี่ยเป็นตัวผกผันทางซ้ายของ C แล้วก็ D เป็นตัวผกผันทางซ้ายของ B เรามาดูทีละตัว B เป็นตัวผกผันทางซ้ายของ C นะครับหมายความว่ายังไง หมายความว่า B star กับ C ต้องเท่ากับ A เช็คดูจริงไหม B star C เท่ากับ A โอเคนะชัดเจน ต่อไป D เป็นตัวผกผันทางขวาของ B หมายความว่าไง B star D ต้องเท่ากับ A เช็คซิจริงไหม B star D เท่ากับ A จริงนะครับเพราะฉะนั้น B เป็นตัวผกผันทางซ้ายของ C และก็ D เป็นตัวผกผันทางซ้าย ของ B นะครับ บทนิยามก็คล้ายๆกับ identity เมื่อกี้ก็คือถ้า B เป็นตัวผกผันทางซ้ายแล้วก็เป็นตัวผกผันทางขวาของ A เราจะเรียกว่า B เป็นตัว ผกผัน นะครับ ของ A เนาะมาอีกรอบหนึ่งนะให้ A และ B เป็นสมาชิกในเซต A เราจะกล่าวว่า B เป็นตัวผกผันของ A ถ้า B เป็นทั้งตัวผกผันทางซ้ายแล้วก็ตัวผกผันทางขวาของ A นั่นเราจะเขียนว่ายังไงเอ่ย เขียนว่า B star A เท่ากับ E เท่ากับ A star B แบบนี้นะครับ หรือถ้าตำราบางเล่มก็จะใช้คำว่า A inverse star A เท่ากับ E เท่ากับ A star A inverse แบบนี้ นะครับ ตัวอย่างนะครับ เขาบอกว่าให้ A เนี่ยเป็นระบบเชิงพีชคณิตนะครับ เมื่อ A เป็นเซตของสารเคมีซึ่งประกอบด้วยกรดด่างและน้ำนะครับ star เป็นตัวดำเนินการทวิภาคที่ทำให้ผลที่เกิดจากการรวมของสารเคมีทั้งสองชนิดนะครับ เราจะเห็นว่าน้ำในที่นี้มีสารเคมีเป็นกลางถูกนะครับ ตัวผกผันของกรดก็คือด่าง ถ้ารวมตัวกันก็ทำให้เกิดน้ำนะครับ บทนิยามต่อไปนะครับ ให้ A กับ star นะครับเป็นระบบเชิงพีชคณิตเมื่อ star เป็นตัวดำเนินการทวิภาคบนเซต A นะครับเราจะกล่าวว่า A star เป็นกรุ๊ปถ้าสอดคล้องเงื่อนไขต่อไปนี้ ข้อแรกก็คือ เป็นระบบปิด ข้อที่2มีสมบัติการเปลี่ยนหมู่ถ้าเรามองตรงนี้ก็จะเป็นแค่ semigroup ถูกไหมครับ มีเอกลักษณ์ ถ้าเรามองว่ามีเอกลักษณ์นะครับตรงนี้เราก็จะกลายเป็น monoid ถูกไหมครับ แล้วถ้าเกิดเรามีข้อ4มาอีกข้อหนึ่งก็คือสมาชิกของ A ทุกตัวจะต้องมีตัวผกผันครบทุกตัวนะครับถ้ามันมีสมบัติครบทั้ง4ข้อตรงนี้เราจะบอกว่ามันเป็นกรุ๊ปนะครับจากตัวอย่างเห็นได้ชัดเจนนะครับก็คือ M 2คูณ 2R กับการบวกนะครับเป็นกรุ๊ปนะครับ โดยที่เอกลักษณ์คืออะไรเอ่ย เอกลักษณ์ก็คือเมทริกซ์0ถูกไหมครับ แล้วตัวผกผันล่ะ สมมุติว่าเรามีเมทริกซ์ A เป็น A B C D แบบนี้ ตัวผกผันของมันลบ A นะครับก็จะกลายเป็น ลบ A ลบ B ลบ C ลบ D แบบนี้ ซึ่งเราจะเห็นว่าถ้าเอา A บวกกับลบ A จะเท่ากับเมทริกซ์0ถูกไหมครับ เท่ากับเมทริกซ์ลบ A บวก A แบบนี้ นะครับเขียนได้ไม่ยากนะครับตรงนี้ และบทนิยามสุดท้ายนะครับก็คือ ถ้า star เป็นตัวดำเนินการทวิภาคบนเซต A นะครับเราจะกล่าวว่า star นะครับมีสมบัติการสลับที่ commutative property นะครับถ้า A star B เท่ากับ B star A สำหรับทุก A B อยู่ใน A นะครับและยิ่งไปกว่านั้นถ้า A เป็นกรุ๊ปด้วยนะครับ มันจะกลายเป็นกรุ๊ปที่มีสมบัติการสลับที่นะครับเราจะเรียกมันว่า Abelian group นะครับซึ่งตัวอย่างก็คือตัวอย่างที่เราศึกษาเมื่อกี้ที่ผมเขียนก็คือ เมทริกซ์2คูณ2นะครับที่มีสมาชิกทุกตัวเป็นจำนวนจริงกับการบวกนะครับเป็น Abelian group นะครับ ซึ่งตรงนี้สามารถเขียนได้ไม่ยากนะครับ สำหรับหัวข้อนี้นะครับเราก็จะศึกษากันเท่านี้นะครับ เมื่อนักศึกษาเข้าใจแล้วก็ให้ทุกคนไปทำแบบฝึกหัดต่อได้นะครับวันนี้ก็ขอจบวิดีโอแค่นี้นะครับสวัสดีครับ